เปิ้ลเปิ้ลต้องไปตรงนู้นตรงนู้นสูงหน่อย
สวย
ตรงไหน
ดูการคือของ
วันนี้เจอช้างโขลงนะคะ ที่เขาเขียว โชคดีจริง
อ๋อของแม่ด้วนครับ
ๆ อ๋อ
อาม่า
เรียกเหรอของแม่ด้วนเหรอ
ครับครับ
อ๋อ ไอตัวแรกเหรอ
ใช่ครับตัวริมสุดนะครับ
อ๋อ นี่แม่ด้วนนะ
เอ๊ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหน้าคล้ายๆกัน
ไม่ใช่อะ หน้าคล้ายๆกัน
อ๋อแต่ผมว่าใช่ ซูมดูแล้วใช่ละ
Mate, what I mean is, if you go halfway, you still make it up.
พรุ่งนั้นก็เจอแล้ว พรุ่งนั้นก็เจอ
Watching that.
นี่ถึงมีการของแม่ด้วนที่เขาเขียวแค่นี้นะ ทุ่งเขาเขียวแค่นี้นะ
See him วิ่งใส่ Get little guys.
พี่สีอยู่นาน
So you're getting it.
I shit myself, everybody backed up.
Oh, video. Oh, the camera for the video.
ไปถ่ายมุมนู้นเลย ไม่เสียเลย
แม่ไปอยู่ข้างหน้าพี่
เพราะว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกพี่นะ
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับตัวเมีย ยังเล็กกว่า พอๆตะแบกน้อย
ใช่
สุด
ยังไงยังไงนะ
ดีนะยังไปไม่ไกล ย้อนแสงเนาะ
ไอเดือนออกไปอยู่ไร่นะสาว ขอขอเขตมันจะ
นี่เก็บกลับเลยนะ
อืม
ไม่ถอดใจไปด้วย
อืม
มาจุดนี้ย้อนแสง
ได้ได้อยู่ได้อยู่ระวังรถถอยหลังรถถอยหลัง
ระวังส้มระวังส้มส้มว่ารถออกระวัง
พี่สีเล่นตัว
ทำหน้าอย่างนั้นไม่ค่ะเจ้ารองทำไม
อันนี้น่าจะฝากให้เต็มไปเลย ไม่ได้เกิน
พี่สี หล่อเลือกได้
เปิดประตูรถยืนถ่ายรูป
ตัวเนี้ยน่าจะเป็นแม่
ในขณะนั้นรถข้างหน้ากำลังจะเตรียมมาละสองคัน ถ้าเขาพร้อมที่จะเป็น เรียบร้อยอยู่ตรงเออพวงมาลัยเขาก็หักออกไปได้
สูงสูงนะครับ
เขาบอกพูดไม่เพราะเลยนะบอกเออไม่เพราะเลยยังมีนะคะนั่นน่ะ
จะลงไลฟ์ก่อน
เออพี่เอาตรงนี้ออก ดู สเปซเนี่ย ทางนี้ทางนี้ อยู่อยู่อยู่วันนี้เนาะ นี่นี่วันนี้วันนี้ จริงๆไม่เตี้ยหรอกย่ามสูง
ครับผม ไอ้หลง
หลง
หลงเวอร์ไว้ พอลงไวๆ ลงพอเราพอเราไปถึงใช่ไหมพอเราพ้นด่านไปใช่ไหม
ไม่จะดูตรงนี้คือ
เขาก็ มี พอมันจะมีรถเขาเขาเสร็จแล้ว
ตอนนี้แม่ด้วนกลายเป็นแม่ย่า แม่ย่า แม่ด้วนทำไมท้องกลมจังแม่ด้วน
ตอนนี้มีคนมาขี่มาอยู่ข้างๆเลยนะถือกล้องคนนึงด้วยค่ะ
โทษนะครับ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่โดน โดนก็ไม่เป็นไร นวดอีกรอบ ได้ให้มันรู้ไป
มีโชว์ก่อน
ไปดีกว่ามันไม่สวย